สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้หมอก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าถ้าเกิดว่าเราทานอะโวคาโดเป็นประจำค่ะ จะสามารถที่จะช่วยบำรุงไตของเราได้หรือเปล่านะคะ ในวันนี้หมอก็ตั้งใจจะยกตัวอย่างผลไม้ที่ดูเหมือนว่าจะมีประโยชน์มากมายนะคะอะโวคาโดก็เป็นผลไม้ที่หลายๆท่านจะทราบอยู่แล้วนะคะ ว่าจะมี ประโยชน์หลายอย่างนะคะ เป็นผลไม้ที่มีวิตามินนะคะ มีแร่ธาตุ นอกจากนี้ยังมีไขมันที่เป็นไขมันดีด้วยใช่ไหมคะ ปกติแล้วเวลาหมอแนะนำเรื่องเกี่ยวกับไขมันค่ะ ไขมันโดยทั่วไปก็จะมีอยู่ทั้งหมดสามอย่างนะคะ ก็คือไขมันไม่อิ่มตัว อันนี้เป็นไขมันตัวดีนะคะ ดีที่สุด แล้วก็เป็นไขมันที่แนะนำให้ทานนะคะ ซึ่งในอะโวคาโดค่ะ ก็ถือว่าเป็นผลไม้ที่มีไขมันที่ไม่อิ่มตัวค่อนข้างจะ สูงนะคะ รวมทั้งไขมันอื่นๆนะคะ เช่นเป็นไขมันอิ่มตัวอันนี้เราไม่แนะนำนะคะ แล้วก็ไขมันทรานอันนี้ไม่แนะนำนะคะ ก็จะเห็นว่าอะโวคาโดค่ะ เป็นผลไม้ที่มีไขมันไม่อิ่มตัว ก็เป็น ผลไม้ที่ก็น่าทานทีเดียวนะคะ ดังนั้นในเคสที่หมอจะยกตัวอย่างค่ะ เป็นเคสผู้ป่วยจริงนะคะ มีคนไข้ท่านหนึ่งค่ะ เป็นผู้หญิงนะคะ อายุประมาณสักหกสิบปีค่ะก็เป็นเบาหวานนะคะ ทานยาเบาหวานอยู่ แล้วก็มีวันหนึ่งค่ะ ก็มานอนโรงพยาบาลนะคะ เพราะว่ามีติดเชื้อทางเดินปัสสาวะค่ะ ปรากฏ ปรากฏว่ารอบนี้ค่ะ ก็มีเรื่องของเลือดเป็นกรดด้วยนะคะ มีค่าการทำงานของไตที่ผิดปกติเล็กน้อยค่ะ หลังจากรับการรักษาในโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ สุดท้ายแล้วก็คือภาวะเลือดเป็นกรดหายไป แล้วก็ค่าการทำงานของไตก็กลับมาปกติเลยนะคะ ก็สรุปว่าท่านนี้ก็กลับไป มีโรคประจำตัวก็คือเป็นเบาหวานอย่างเดียวนะคะ สรุปว่าตอนหลังก็คือไตปกติแล้วเลือดเป็นกรดก็ไม่มีนะคะ แต่ว่า ก็เนื่องจากว่าต้องนอนโรงพยาบาลตั้งประมาณหนึ่งสัปดาห์นะคะ ก็เริ่มเกิดความกังวลใจแล้วว่าโอ้รอบนี้เป็นเบาหวานอยู่ดีๆทำไมมีทั้งเลือดเป็นกรดมีทั้งไตที่ผิดปกตินะคะ ก็กังวลใจละไม่อยากว่าจะต้องมาเป็นโรคไต อีกรอบหนึ่งนะคะ ทีนี้เอ๊ะทำยังไงก็ไปได้สูตรมาอีกแล้วนะคะ ก็เป็นสูตรที่ว่าเอ๊ะทานอะโวคาโดนะคะ จะช่วยบำรุงไตค่ะ ทีนี้ก็เลยซื้ออะโวคาโดนะคะ ไปซื้ออ่าเหมาอะโวคาโดมาเลยค่ะ แล้วก็ ทานทีนึงวันหนึ่งหลายลูกมากเลยนะคะ ถ้าหมอจำไม่ผิดเนี่ยท่านเนี้ยทานอะโวคาโดวันหนึ่งเนี่ยประมาณหกลูกต่อวันเลยนะคะ แล้วก็ทานติดต่อกันมาอย่างเงี้ยเป็นเวลาหลายวันเลยนะคะ น่าจะประมาณหนึ่งสัปดาห์เลยค่ะ พอหลังจากที่ ออกจากโรงพยาบาลใช่ไหมคะ หมอก็นัดมาดูอาการอีกทีนึง แล้วก็มาเช็คเลือดซ้ำค่ะ ก็ ค่าของการตรวจเลือดค่ะ เป็นไป อย่างที่คาดนะคะ ก็คือหลังจากหายดีแล้วนะคะ กลับไปก็แข็งแรงสบายดีนะคะ ทานข้าวทานอะไรได้นะคะ ก็ทุกอย่างปกติดีค่ะ พอตรวจซ้ำ ค่าการทำงานของไตก็ปกติแล้วนะคะ เกลือแร่โดยรวมก็ปกติดี ก็ กำลังจะให้ผู้ป่วยท่านนี้กลับบ้านนะคะ ปรากฏว่าหมอก็เหลือไปเห็นผลเลือดตัวหนึ่ง นั่นก็คือผลเลือดโพแทสเซียมค่ะ สูง กว่าปกติเลยนะคะ ทีนี้ก็ต้องมา ถามกันนะคะ ว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ทำไมอยู่ที่บ้านแล้วโพแทสเซียมถึงได้สูงขึ้นมานะคะ อันนี้ก็ต้องมาถามรายละเอียดว่าเอ๊ะในช่วงหนึ่งสัปดาห์ที่ไม่เจอกันเนี่ยมีเจ็บป่วยไม่สบายมีไปซื้อยาอะไรทานเองหรือเปล่านะคะ ซึ่งท่านนี้ก็ตอบว่าไม่มีนะคะ ก็คือสบายดีนะคะ แต่ว่าก็สรุปว่าไป เจอตรงนี้ค่ะ ว่าไปซื้อไปเหมาอะโวคาโดเลยนะคะ แล้วก็ทานอย่างเงี้ยเป็นเวลานานเลยนะคะ ในวิดีโอนี้ค่ะหมอก็เลยจะมาตั้งใจเล่าให้หลายๆท่านฟังนะคะ ว่าเวลาถามหมอเข้ามาค่ะว่าอาหารอันนี้ทานได้ไหมอาหารอันนี้ทานได้หรือเปล่าเนี่ยค่ะ เวลาเราดูเนี่ยนอกจากว่าหมอจะตอบว่าทานได้หรือทานไม่ได้เนี่ยอยากให้ฟังว่าเอ๊ะเหตุผลที่หมอบอกว่าทานได้หรือทานไม่ได้เพราะอะไรนะคะรวมทั้งถ้าเกิดหมอบอกว่าทานได้นะคะ อันเนี้ยก็จำเป็นจะต้องทานคือทานเหมือนกับว่าเราทานอาหารนะคะ ซึ่งโดยทั่วไปก็หมอยกตัวอย่างอย่างเช่นในเคสนี้นะคะ สมมุติว่า ค่าไตปกติอยู่ดีๆใช่ไหมคะ แล้วก็ยาที่หมอจัดให้ค่ะ ก็เป็นยาที่ไม่มีผลกับการขับเกลือแร่โพแทสเซียมอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นในท่านนี้ค่ะ ถ้าเกิดทานอะโวคาโดเหมือนเป็นอาหารนะคะ ก็จะไม่ต้องทานมากขนาด หก ผลต่อวันใช่ไหมคะ โพแทสเซียมก็จะไม่ได้สูงเช่นนี้นะคะ สำหรับท่านนี้หมอก็แนะนำว่าให้ไปหยุดอะโวคาโดก่อนเลยนะคะ แล้วก็ ให้มาเช็คเลือดอีกทีนึงนะคะ ก็ ตอนหลังเสียดายนะคะ ก็ไม่ได้มาตรวจซ้ำด้วยกันอีกนะคะ ก็ไม่สะดวกมาตรวจด้วยกัน ก็เลยแนะนำไปตรวจซ้ำที่โรงพยาบาลที่สะดวกนะคะ แล้วก็ยังแนะนำว่าอะโวคาโดยังเป็นผลไม้ที่ดีนะคะ มีไขมันที่เป็น กรดไขมันไม่อิ่มตัวในปริมาณที่ค่อนข้างสูง ยังเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์นะคะ แต่ว่าก็แนะนำทานเพื่อเป็นอาหารเท่านั้นนะคะ ไม่ได้แนะนำทานเพื่อหวังที่จะบำรุงไตหรือว่าจะสามารถที่จะทานอะโวคาโดอย่างเดียว แล้วจะสามารถที่จะป้องกันไม่ให้ไตวาย หรือว่าทานอะโวคาโดอย่างเดียวป้องกันไตเสื่อมหรือเปล่า อันนี้ไม่ใช่นะคะ ยิ่งในสำหรับผู้ป่วยบางรายนะคะ โดยเฉพาะผู้ป่วยที่เป็นไตเรื้อรังระยะท้ายๆแล้วนะคะ โดยเฉพาะบางท่านค่ะ ถ้าเกิดว่าท่านใดนะคะ เช็คเลือดมาแล้วปรากฏว่ามีค่าเลือดของเกลือแร่โพแทสเซียมเริ่มสูงค่ะ อะโวคาโดเป็นผลไม้อย่างหนึ่งนะคะ ที่ท่านอาจจะต้อง ทานอย่างจำกัดนะคะ จะต้องระวังเป็นพิเศษนะคะ หมอก็ยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ เวลาเราคุยกันเรื่องผักหรือผลไม้นะคะ อย่างผลไม้ที่เราจะดูว่าเอ๊ะคนไข้ชอบถามใช่ไหมคะว่าผลไม้นี้ทานได้ไหมผลไม้อันไหนห้ามทานค่ะ เวลาเราแบ่งกลุ่มของผลไม้นะคะว่า โพแทสเซียมของผลไม้กลุ่มนี้สูงหรือไม่สูงค่ะ จริงๆแล้วถ้าจะแบ่งละเอียดเลยนะคะ จะมีอยู่ทั้งหมด สี่ กลุ่มนะคะ ก็จะเริ่มตั้งแต่ว่าใน ผลไม้ที่มีโพแทสเซียมต่ำมากนะคะ ผลไม้ที่มีโพแทสเซียมปานกลาง แล้วก็ผลไม้ที่มีโพแทสเซียมสูง แล้วก็ผลไม้ที่มีโพแทสเซียมสูงมากนะคะ สำหรับในอะโวคาโดนะคะ ถือว่าเป็นผลไม้ที่มีโพแทสเซียมสูงมากนะคะ จัดอยู่ในกลุ่ม สี่ เลยนะคะ ดังนั้นท่านใดที่หวังว่าจะทานอะโวคาโดเพื่อที่จะ ป้องกันโรคไตหรือว่ารักษาโรคไตอันนี้เราไม่แนะนำนะคะ ก็แนะนำทานเป็นเพียงอาหารเท่านั้นนะคะ ส่วนจะทานได้ในปริมาณมากน้อยเท่าไหร่ค่ะ ก็แนะนำว่าจะต้องดูค่าการทำงานของไตของท่าน แล้วก็ดูค่าเกลือแร่โพแทสเซียมเป็นหลักนะคะ ท่านใดที่มีเกลือแร่โพแทสเซียมค่อนข้างสูงค่ะ อยากให้เลี่ยงอยากให้เลี่ยงอะโวคาโดนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดต้องการทานจริงๆ ก็ทานได้ในปริมาณจำกัด แล้วก็จะต้องไปลด การทานอาหารอื่นๆที่มีเกลือแร่โพแทสเซียมสูงค่ะ แล้ววันนี้ค่ะหมอจะจบวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ท่านใดที่คิดว่าช anel นี้มีประโยชน์นะคะ สามารถไปติดตามเพิ่มเติมในวิดีโออื่นๆได้นะคะ แล้วก็สามารถติดตามเพิ่มเติมได้อีกหนึ่งช่องทางทาง Facebook นะคะ เรียนรู้เรื่องไตกับหมอไต หมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัลย์ยมล สวัสดีค่ะ